นะครับจากการได้ฟังเมื่อกี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่าท่านรองผู้อำนวยการกสิยานินบุรีประสิทธิ์นะครับถือเป็นบุคคลแห่งคุณภาพนะครับที่จะมาร่วมขับเคลื่อนโรงเรียนปราสาทวิทยาคารของเราต่อไปนะครับและในโอกาสถัดไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนายชนะศึกจินดาศรีผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทวิทยาคารครับได้กล่าวต้อนรับและมอบของที่ระลึกให้แก่ท่านรองผู้อำนวยการกสิยานินบุรีประสิทธิ์ตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนท่านพิสิทธิ์ไพศิลป์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสังขะนะครับประธานสห วิทยาเขต8นะครับ ท่านคณะผู้บริหารนะครับ ทั้งในสห7นะครับแล้วก็ในสพมสุรินทร์แล้วก็สพปนะครับก็ร่วมมาส่งด้วย ท่านรองผู้อำนวยการนะครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็วันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากคณะ ฝึกประสบการณ์นะครับนักศึกษา บริหารการศึกษานะครับจากราชภัฏสุรินทร์นะครับทั้ง7ท่านที่ได้ให้เกียรตินะครับมาศึกษาดูงานที่โรงเรียนประสาทวิทยาคาร แล้วก็ท่านรองนะครับกสิยานินพร้อมทั้งคุณแม่แล้วก็คุณน้านะครับ ในนามของทางโรงเรียนประสาทวิทยาคารนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยความยินดียิ่ง และก็ต้องกราบขออภัยนะครับในเรื่องของความคับแคบนะครับของสถานที่นะครับเนื่องจากว่าประเมินนะครับสถานการณ์ผิดพลาดนะครับท่านหัวหน้าพรหมบอกว่าท่านรองแจ้งว่าคนมาส่งไม่กี่คนนะครับเราก็เลยไม่ได้จัดห้องให้นะครับที่ปราสาทวิสโมสรนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับแต่ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับแสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันนะครับความคุณงามความดีความนะครับที่มีผู้ที่รักใคร่นะครับแล้วก็เดินทางมาส่งนะครับอย่างคับคั่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านรองกสิยานินนะครับ ในตอนแรกที่เขียนมาเนี่ยผมก็ ทราบอยู่ว่าเป็นท่านรองอยู่ที่โรงเรียนมัธยมศรีสะเภาลูนแต่เพิ่งทราบนะครับว่าท่านเป็นคนอำเภอจอมพระนะครับเมื่อเช้าที่ได้ทราบจากคุณแม่นะครับซึ่งผมก็เป็นคนอำเภอจอมพระเช่นเดียวกันก็รู้สึกตกใจเช่นเดียวกันนะครับว่าท่านรองก็อยู่ที่จอมพระนะครับซึ่งโดยบริบทนะครับของ ที่อำเภอจอมพระนั้นก็ จะมีอยู่4หมู่หลักๆเนาะคุณแม่เนาะจะมีหมู่1หมู่13หมู่4หมู่5นะครับซึ่งเป็น หมู่บ้านที่อยู่ในตลาดอำเภอจอมพระนะครับถ้าเป็นโซนโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ก็จะเป็นหมู่6นะครับก็ขอต้อนรับนะครับทั้งคุณแม่ทั้งท่านรองนะครับ ในส่วนของ ที่ท่านผู้อำนวยการพิสิทธิ์นะครับได้นำเรียน เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าในการย้ายครั้งนี้นะครับมีรองสหแปดเขียนมาทั้งหมดนะครับคนที่ได้ก็ยินดีด้วยส่วนคนที่ไม่ได้ครั้งนี้นะครับผมก็จะขอโอกาสดูแลนะครับในคราวถัดไปนะครับก็ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถนะครับแต่เนื่องจากว่าตำแหน่งนะครับมีแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ท่านรองนะครับทุกท่านที่ได้มาตรงนี้นะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับท่านรองนะครับกสิทธิยานินนะครับในส่วนของทางโรงเรียนประสาทวิทยาคารของเรานะครับ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับถ้าหากว่า นับจำนวนนักเรียนนะครับตามข้อมูล10 มิยนะครับเราก็มี 3,299 คนนะครับคุณครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับก็200 กว่าท่านนะครับเราขับเคลื่อนนะครับพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับตามกรอบนะครับตามนโยบายไม่ว่าจะเป็นนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของทางสพฐภายใต้กรอบแนวคิดนะครับ SC Gen Z นะครับของท่านผู้อำนวยการเขตท่านชวลิตเจียนเจริญนะครับตัว เรียนจบพบเส้นทางนะครับตัว G ตัวแรกนะครับโรงเรียนของเราก็ขับเคลื่อนได้รับความเชื่อมั่นนะครับจากผู้ปกครองในชั้นม.1 นะครับเรามีทั้งหมดนะครับ16 ห้องนะครับเรารับเด็กได้แค่560 คนนะครับแต่ว่าในภาคเรียนที่ผ่านมามีลูกๆนักเรียนนะครับมีผู้ปกครองที่มีความเชื่อมั่นมาสมัครนะครับ926 คนนะครับเกือบ 1,000 คนซึ่ง ทำให้ เราต้องคิดวิเคราะห์นะครับว่าเราจะต้องบริหารจัดการอย่างไรนะครับเพื่อให้โอกาสแก่นักเรียนนะครับในส่วนของม.ปลายเราก็เพิ่มโอกาสนะครับโดยเป็นการเปิดแผนการเรียนนะครับในเรื่องของนิติรัฐศาสตร์นะครับเพื่อให้โอกาสกับ ลูกๆนักเรียนนะครับที่จะไปสอบเป็นอัยการเป็นปลัดอำเภอเป็นปลัดอบตนะครับแล้วก็เป็นการสร้างแล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับนักเรียนแล้วก็ที่น่าภาคภูมิใจนะครับในส่วนของงานวิชาการก็คือเด็กนักเรียนนะครับของชั้นม.3 ของเรานะครับที่มีผลการเรียนเฉลี่ยสูงสุดนะครับ50 อันดับแรกปกตินั้นเด็กเหล่านี้นะครับก็จะไปสอบต่อโรงเรียนในเมืองนะครับประมาณ เกือบ 50% นะครับบางปีก็ 25 บางปีก็ 20 กว่าคนนะครับแต่ว่าในรอบภาคเรียนที่ผ่านมานะครับมีเด็กม.3 ที่ผลการเรียนเฉลี่ยนะครับ1ใน 50 คนเนี่ยไปสอบที่โรงเรียนในจังหวัดนะครับแค่ประมาณ 2-3 คนนะครับก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพนะครับของทางโรงเรียนประสาทวิทยาคารซึ่งเกิดขึ้นนะครับเพราะคุณครูและก็บุคลากรนะครับในส่วนของการขับเคลื่อนนะครับตามนโยบาย SC Gen Z นะครับของท่านชวลิตเจียนเจริญนะครับ ในส่วนของ1โรงเรียน1อัตลักษณ์นะครับโรงเรียนของเราก็ มีอัตลักษณ์นะครับค่อนข้างที่จะ โดดเด่นนะครับหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอัตลักษณ์โรงเรียนของเรานะครับก็มีในส่วนของสามัคคีมีวินัยฝ่ายวิชาแล้วก็กีฬาเด่นนะครับวิชาของเรานะครับเราเน้นย้ำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิชาการวิชาชีพนะครับแล้วก็วิชาชีวิตนะครับเราเน้นให้เด็กนักเรียนนะครับได้เกิดวิชาทั้ง3ด้านเพื่อเด็กได้นำ องค์ความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพนะครับแล้วก็สามารถใช้ชีวิตนะครับอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุขนะครับในปีที่ผ่านมาเรามีเด็กนักเรียนนะครับที่ สอบหมอก็ในส่วนของความสามารถนะครับด้านอื่นๆนะครับทางท่านผู้อำนวยการเอกชัยเนี่ยจะเป็นฟลอร์บอลนะครับของโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะเป็น ส่งเสริมกีฬาทุกชนิดกีฬานะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เรากำลังส่งเสริมการแข่งขันฟุตบอลซึ่งถ้าหากว่าเราดูตาม วิดิทัศน์แนะนำโรงเรียนนะครับจะเห็นได้ว่าโรงเรียนของเรานั้นได้รับรางวัลนะครับระดับประเทศ 2-3 รายการนะครับเราเกือบได้เจอหมอนทองนะครับเพียงแต่ว่าสายนะครับมันไม่ตรงกันนะครับหมอนทองได้ที่2ประสาทวิทยาการได้ที่3นะครับในการแข่งขันกีฬาสวมทนะครับแล้วก็ในส่วนของฟุตบอลของเรานะครับก็จะมีสโมสรนะครับต่างๆนะครับให้ความสนใจนะครับมาติดต่อเด็กนะครับทั้งไปเรียนแล้วก็ไปแข่งขันเป็นนักกีฬาฟุตบอลซึ่งผมคิดว่าก็เป็นอัตลักษณ์หนึ่งของโรงเรียนนะครับสามารถสร้างอาชีพสร้างอนาคตให้กับนักเรียนได้พวกเราเป็นข้าราชการนะครับมีเงินเดือนประจำนะครับแต่อาชีพ ที่ สุจริตอาชีพอื่นๆนะครับเช่นฟุตบอลนะครับที่ศิษย์เก่าปบคของเรานั้น เคยเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับไปฝึกทักษะฟุตบอลนะครับที่สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์นะครับประเทศอังกฤษนะครับปัจจุบันนี้น้องๆที่ไปฝึกทักษะนะครับกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยเงินเดือนนะครับแต่ละคนนะครับตัวเลข6หลักนะครับประมาณ 2-3 แสนนะครับเพราะเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพทั้ง สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทั้ง สโมสรลำพูนวอริเออร์สโมสรเชียงรายสิงห์เชียงรายนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ส่งเสริมนะครับนักเรียนของเรานะครับในทุกมิตินอกจากนั้นในส่วนของ1โรงเรียน1อัตลักษณ์นะครับทางงานวิชาการได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กนักเรียนที่เรียนเก่งเด็กปานกลางหรือว่าเด็กค่อนข้างอ่อนนะครับเราก็ให้ความสำคัญนะครับเรามีโครงการประกันผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหรือว่าประกันเกรดนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้สถาบันอุดมศึกษาหลายสถาบันนะครับถ้าหากว่าจะเข้าศึกษาต่อเนี่ยผลการเรียนเฉลี่ยนะครับมีความสำคัญมากๆยกตัวอย่างเช่นราชภัฏสุรินทร์นะครับบางคณะก็ 2.0 นะครับบางคณะก็ 2.5 บางคณะที่นิยมมากก็อาจจะซ้ำไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำโครงการประกันผลสัมฤทธิ์หรือว่าประกันเกรดนะครับให้กับนักเรียนเพื่อจะเป็นการให้โอกาสเด็กเหล่านี้นะครับซึ่ง ที่ผ่านมาในการดำเนินโครงการก็สำเร็จนะครับเป็นที่น่าพอใจนะครับโดยมีท่านผู้อำนวยการเขตมามอบรางวัลให้ด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอัตลักษณ์นะครับที่ท่านผู้อำนวยการเขตให้ สืบสานรักษาและก็ต่อยอดก็คือการรำกระนบติงตองนะครับซึ่งถือว่าเป็นการรำนะครับที่มีต้นกำเนิดนะครับอยู่ที่บ้านโพกองอำเภอปราสาทเราก็ทำการ สืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดโดยเฉพาะ ในคราวที่เราทำพิธีเปิดซุ้มประตูโรงเรียนนะครับเราร่วมกับทางชุมชนแล้วก็นักเรียนได้ทำการรำกระโนบติงตองที่ถือว่าเป็นการรำที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำไปประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับซึ่งถือว่าเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งอัตลักษณ์นะครับตามกรอบแนวทาง SCGNZ นะครับ ตัว Network นะครับตัว N นะครับซึ่งตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุดแข็งนะครับของโรงเรียนประสาทวิทยาคารภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งเรามี ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่เอาใจใส่และก็ดูแลนะครับในเรื่องของโรงเรียนในทุกมิติก็คือท่านเรืองวิทย์คูณวัฒนาพงศ์นะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านให้เกียรตินะครับมาเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาแล้วก็มีคณะกรรมการที่เข้มแข็งเรามีสมาคมผู้ปกครองและครูนะครับซึ่งได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนโครงการต่างๆของทางโรงเรียนนะครับปีละ3 ล้านบาทนะครับมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเรามีสมาคมศิษย์เก่านะครับซึ่ง เป็นสมาคมที่มีความเข้มแข็งโดย นายกสมาคมก็คือท่านนายกอภิสิทธิ์สมนิยามรัตน์นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลกังแอนซึ่งภาคีเครือข่ายเหล่านี้แหละได้สร้างความเข้มแข็งให้กับโรงเรียนนอกจากนั้นนะครับเรายังมีภาคีเครือข่ายในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายในเรื่องของคุณภาพการศึกษาเราได้จัดตั้ง การครับกิจกรรมต่างๆก็คือจตุรมิตรเป็นโรงเรียนที่อยู่รอบนอกอำเภอนะครับก็ประกอบด้วยโรงเรียนประสาทวิทยาคารโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์แล้วก็โรงเรียนวีรวัฒน์โยธินเพื่อขับเคลื่อนคุณภาพทุกด้านให้มันเท่าเทียมกับโรงเรียนในจังหวัดนะครับ การโครงการขับเคลื่อนที่ผ่านมานะครับเราจัดการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรนะครับซึ่งมี4โรงเรียน นอกจาก10ปัจจุบันแล้วเรามีศิษย์เก่ามาแข่งขันด้วย ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากห้างร้านต่างๆให้การสนับสนุนนะครับเด็กและก็เยาวชนโดยเฉพาะรางวัลชนะเลิศมีมูลค่า 50,000 บาทซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่เยอะที่สุดนะครับในกีฬานักเรียนของจังหวัดสุรินทร์พอครั้งที่1นะครับเราจัดการแข่งขันฟุตบอลครั้งที่2เราจัดเรื่องวิชาการก็ประชาสรรค์นะครับเพื่อพัฒนาทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็ครูโครงการที่3ที่เราจะขับเคลื่อนเราได้ประสานงานกับคณบดีนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ท่านดร.พนาจินดาศรีในการทำมาตรฐานในการสอบเข้านะครับโรงเรียนทั้ง4โรงโดยได้รับความร่วมมือนะครับจากทางราชภัฏให้การออกข้อสอบนะครับเพื่อให้การสอบเข้าเนี่ยมันเป็นการเฟ้นเป็นการคัดคนที่ได้มาตรฐานนะครับ4โรงเรียนก็ร่วมมือกันแล้วก็ นำผลการสอบนั้นมาให้รางวัลกับนักเรียนนะครับอาจจะเป็น top 20 top 10 นะครับทั้ง4โรงเรียนก็เป็นการเพิ่มนะครับความเข้มข้นในเรื่องของภาคีเครือข่ายนอกจากนั้นนะครับโรงเรียนประสาทวิทยาคารยังได้รับความอนุเคราะห์จากท่านดร.ประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับได้นำโรงเรียนเนี่ยไปทำ MOU กับโรงเรียนมัธยมที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็คือโรงเรียนเตรียมอุดม ซึ่งโรงเรียนเตรียมอุดมนั้นมีเฉพาะม.ปลายนะครับ ในแต่ละลำดับชั้นมีนักเรียนประมาณ1,000 กว่าคนนะครับแต่ว่ามีนักเรียนที่ไปสมัครเรียนเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยประมาณ10,000 กว่าคนนะครับซึ่งเตรียมอุดมนั้น จะผลิตนะครับหมอผลิตแพทย์ปีละไม่ต่ำกว่า500 คนเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูงานเพื่อศึกษาหลักสูตรและก็บริบทนะครับนำมาปรับใช้กับโรงเรียนประสาทวิทยาคารของเรานะครับนอกจากนั้นภาคีเครือข่ายอื่นๆนะครับเช่นเครือข่ายผู้ปกครองค่อนข้างเข้มแข็งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าโรงเรียนประสาทวิทยาคารของเรานะครับก็เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพและตัวสุดท้ายก็คือตัว Zero Drop Out นะครับหรือว่านักเรียน ป้องกันนักเรียนออกกลางคันโรงเรียนของเราก็ทำอย่างเป็นรูปธรรมนะครับตามนโยบายของทางสพม.สุรินทร์นะครับเราไปทำ MOU กับทางสกร.อำเภอปราสาทแล้วก็มีการกระบวนการส่งต่อมีโครงการ1โรงเรียน3รูปแบบนะครับที่เราได้ไปดูงานมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ทำให้คุณภาพการศึกษาของทางโรงเรียนประสาทวิทยาคารซึ่งนักเรียน 3,000 กว่าคนแล้วก็คุณครู200 กว่าคนนะครับได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ปกครองแล้วก็มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นนะครับในทุกปีนะครับในโอกาสนี้นะครับกับผมก็ ยินดีนะครับต้อนรับนะครับท่านรองนะครับกสิยานินบุรีประสิทธิ์นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับเรา ยังไม่ได้พูดคุยนะครับว่าจะให้รอง อยู่ใน ฝ่ายไหนนะครับพอท่านรองมาเนี่ยทำให้ท่านรองท่านหนึ่งของผมท่านรองไพศาลเนี่ยหล่อกว่าเขาเลยเพราะว่าเป็นรองสุภาพบุรุษท่านเดียวที่เหลือจะเป็นสุภาพสตรีนะครับทั้ง3ท่านแต่ไม่ใช่ข้อจำกัดนะครับในการทำงานนะครับทำงานอยู่ที่นี่เราทำงาน แบบรูปแบบของครอบครัวมีอะไรเราพูดคุยกันแล้วก็คิดถึงประโยชน์ของผู้เรียนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับอาจจะเห็นได้ว่าวันนี้นะครับมีคณะท่านรองเนี่ยมาส่ง เยอะแยะมากมายเลยนะครับแสดงให้เห็นถึงคุณภาพแสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ดีใจนะครับอาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับปกติจะพูดน้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับหากว่าขาดตกบกพร่องประการใดนะครับในนามของทางโรงเรียนประสาทวิทยาคารต้องกราบขออภัยท่านนะครับแต่หากว่ามีความประทับใจนะครับก็ขอยกคุณงามความดีกับท่านรองคุณครูและก็นักเรียนและก็ชุมชนของทางอำเภอปราสาทของเรานะครับในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการธนศึกจินดาศรีเป็นอย่างสูงนะครับ ซึ่งท่านผู้อำนวยการนะครับได้กล่าวต้อนรับนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการรวมทั้งได้กล่าวแสดงวิสัยทัศน์นำเสนอภาพรวมภาพแห่งความสำเร็จของโรงเรียนปราสาทวิทยาคารนะครับ ถือว่าเป็นคุณภาพแห่งเกียรติภูมิของโรงเรียนปราสาทวิทยาคารของเรานะครับ และในโอกาสนี้ครับผมเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการธนศึกจินดาศรีนะครับ ได้มอบของที่ระลึกนะครับ ให้แก่ท่านรองผู้อำนวยการกสิยานินบุรีประสิทธิ์ในลำดับถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญครับผม ซึ่งมีท่านรองผู้อำนวยการที่มาร่วมต้อนรับในครั้งนี้ด้วยนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการไพศาลกล้าแข็งนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการพสุนีแพงประโคน ท่านรองผู้อำนวยการรัตนาพรดีล้อมนะครับ อย่าเพิ่งมอบงาน มอบผ้าพันคอก่อนนะครับ โรงเรียนแห่งคุณภาพครับผมสำหรับ ผ้าพันคอนะครับจะเป็นสัญลักษณ์และภาพแทนของโรงเรียนปราสาทวิทยาคารของเรานะครับ ในการส่งเสริมและพัฒนาความสามารถทางด้านกีฬาฟุตบอลให้แก่นักเรียนครับ มีผลงานเชิงประจักษ์ที่สำคัญมากมายครับผม อย่างเช่นนักเรียนนะครับได้รับคัดเลือกเข้าร่วมอบรมทักษะฟุตบอลในลักษณะ Short Training Course นะครับกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษด้วยนะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการแข่งขันฟุตบอลสบมทคัพ U17 ระดับประเทศนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งครับผมครับขอบคุณครับและลำดับถัดไปครับจะเป็นการ มอบของที่ระลึกนะครับจาก แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมส่งท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็ร่วมต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการในครั้งนี้นะครับ ในช่วงแรกขออนุญาตเป็นเมื่อกี้มอบไปแล้วใช่ไหมครับ4กลุ่มงานก่อนนะครับผมขออนุญาตจากโรงเรียนปราสาทวิทยาคารก่อนนะครับ กลุ่มงานแรกครับเป็นกลุ่มบริหารทั่วไปครับนำโดยนายไพศาลกล้าแข็งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปครับ ท่านรองมากับใครครับ
หัวหน้าระดับเต็มอยู่เลย
ครับ
แต่ครูไพโรจน์ก็เป็นหัวหน้าระดับนะ
ครับขอบคุณครับ ขอให้ครูไพโรจน์เป็นพิธีกรก่อนนะครับ ลำดับถัดไปครับท่านรองผู้อำนวยการผู้สุนีแพงประโคนครับรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับ และมีหัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณนะครับคือคุณครูนารีรัตน์สุขจำนงครับผม ลำดับถัดไปครับท่านรองผู้อำนวยการรัตนาพรดีล้อมครับรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลครับผม และมีหัวหน้างานกลุ่มบริหารงานบุคคลคือคุณครูพรหมผูกดวงครับ ครับและลำดับถัดไปนะครับคุณครูวารุณีแก้วสังครับหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการนะครับรักษาราชการแทนในตำแหน่งรองวิชาการครับ และลำดับถัดไปนะครับจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับ จากคณะผู้ที่ร่วม มาส่งท่านรองผู้อำนวยการในครั้งนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดสุรินทร์ครับทุกท่านเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผม ถือเป็นภาพแห่งความรักความประทับใจและความอบอุ่นนะครับวันนี้ มี ผู้ที่มาร่วมส่งท่านรองผู้อำนวยการเยอะมากเลยครับแจ้งชื่อมา20ชื่อนะครับ กลัวห้องไม่พอมากเลยนะครับ เสียงที่อยู่ในหัวคือภาพงานไม่ใหญ่แน่นวิทย์นะ อาจจะยังนะ ลำดับถัดไปครับเป็น คณะนะครับกลุ่มผู้บริหารหญิงสพมสุรินทร์ครับผมรองผู้บริหารหญิงนะครับสพมสุรินทร์ ครับผม <laughs> โอ้โห คณะผู้บริหารหญิงสพมสุรินทร์ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผม วันนี้พิธีกรอ่านชื่อผิดตกบกพร่องประการใดขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าจำนวนชื่อเยอะมากๆเลยนะครับเพิ่งทำงานนะครับเนื่องจากเมาระเบิดอยู่ จริงๆสอนออนไลน์ทั้งสัปดาห์2สัปดาห์แล้วนะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่2แล้วนะครับวันนี้ โรงเรียนของเราจัดการเรียนการสอน แบบผสมผสานนะครับมีทั้ง on demand นะครับออนไลน์นะครับรวมถึง ให้นักเรียนได้เรียนรู้ต่างๆ